ว่าเต้นอยู่ แต่ฟังเสียงก็ไม่เหมือนเต้น ยิ้มก็เหมือนผม
คุณ ไม่เบาไหม
ครับ ได้ยินไหมฮะโอเค พี่น้องชาวเสื้อแดงกทม 50 เขตครับ ผม ดีใจที่ได้กลับมาเจอท่าน ด้วยตัวเอง เพราะว่าเราเจอกันทางโทรศัพท์ทางวิดีโอมา หลายรอบอยู่ แล้วก็ไม่นึกว่า ความเข้มแข็งแข็งขันความเป็นปึกแผ่น ของพี่น้อง 50 เขตกทมจะแข็งแรงขนาดนี้ วันนี้เนี่ย ผมรับทราบว่าจะมา ที่มางานนี้ แล้วก็รู้ว่าทุกคนเนี่ยออกตังค์กันเองคนละ300 บาทมาร่วมงาน มันเป็นสปิริตที่ ถือว่าเป็นกลุ่มที่ มีสปิริตสูงและก็แข็งแรงที่สุด ถ้าเปรียบเทียบนะก็ และหลายคนในนี้ และหลายคนที่ไม่มา ผมไปหาเสียงที่อบจ.ก็วิ่งตามผมไปตลอด ซึ่งมันเป็นอะไรที่ชื่นใจ พี่น้องครับ ผมได้ทุ่มเทให้กับบ้านเมือง ตลอดเวลาที่อยู่เมืองนอก 17 ปี ก็คิดแต่เรื่องบ้านเมืองคิดถึงแต่พวกเรา แต่ว่า ก็ไม่คิดว่าวันไหนจะได้กลับมา เพราะวันนี้ได้กลับมาจริงๆ ก็มีความรู้สึกว่า ต้องตามใช้หนี้คนเยอะเลย โดยเฉพาะหนี้ใจที่พวกเราทุ่มเทให้ นะครับ ผม มีอะไรคือวันนี้ ผมตั้งใจที่จะทำภาพกว้างก่อน ก็คือแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศแก้ปัญหาสังคม ที่มันแย่มานาน ก็อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีแต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ย บางกลุ่มบางเหล่าที่เป็นพวกเราที่เคยดูแลรักช่วยกันเป็นหลังพิงให้กันเนี่ยก็ไม่เคยลืมมีอะไรถ้ารับรู้ช่วยอะไรได้ทำอะไรให้ได้ผมทำหมดเพราะว่าผมถือว่า 17 ปีที่หายไปนั้นเนี่ย มีหลายคนที่ให้ใจ ให้กายให้กำลังให้ชีวิต ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเนี่ย ต้องมาใช้หนี้ให้ได้ หลายคน ที่ ต้องหนีไปบ้าง เอาตัวรอดบ้าง บางคนก็เอาตัวรอดจนเกินเลยบางคนก็เอาตัวรอดกำลังพอดี ก็เข้าใจหมดนะครับ แล้วกลับมาเนี่ย ผมพยายาม ลืมของเก่า แล้วก็นับต้นใหม่นับเรื่องนับใหม่ แต่ถ้านับแล้วยังแทงผมอยู่ผมก็ถีบแล้วล่ะ นะครับ ถีบก็ได้แทงตอนไม่อยู่เนี่ย ก็พอรับได้ แต่พอกลับมาแล้วเนี่ย คุยกันแล้วยังแทงอยู่ก็ต้องถีบ แล้วก็ยังจะต้องทยอยถีบไปอีกเรื่อยๆอยู่ เพราะว่าคนบางคนมันไม่ไหวจริงๆคนบางคนเนี่ยความเป็นมนุษย์มันไม่เหลือ คือ คนเราเนี่ยมันต้องมีความเป็นมนุษย์อ่ะ คือเราคบได้แต่มนุษย์นะ เปรตเราก็คบไม่ได้ เทวดาก็ไม่รู้มีจริงหรือเปล่าก็คบไม่ได้อีก ถ้าจะพูดกับเทวดาต้องจุดธูป เอาพูดกับมนุษย์ธรรมดานี่แหละอย่างพวกเรานี่แหละ แต่มนุษย์มนุษย์เสื้อแดงเนี่ยมันวิเศษสุด เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราจะอยู่ด้วยกันมีอะไรเรา ต้องดูแลและเกื้อกูลกัน มีอะไรก็ พี่น้องมีปัญหาอะไรบอกผ่าน เนี่ยโต๊ะนี้ทั้งโต๊ะ คุณกนกพรไพโรจน์กอแก้ว ดร.ปณชัย แล้วก็ครูมานิตสุภาพรเนี่ยแหละคุณส้ม พลตำรวจตรีประเสริฐ มีอะไรบอกกันเลยดุลทรงรักนะฮะที่ช่วยดูกันมาตลอด ก็ เราจะอยู่ด้วยกันเราจะช่วยกันเราจะทำให้ประเทศแข็งแรงให้ได้เพราะวันนี้ ผมยอมรับว่าผมกลับมาเห็นประเทศไทยเที่ยวนี้ ในแง่ของคุณภาพของคนตกไปเยอะ เพราะว่าการบริหารที่ไม่บริหารมาใน10 ปีที่แล้ว บ้านเราทรุดไปเยอะ คุณภาพของคนก็เยอะแย่ไปเยอะ จริยธรรมของคนตกไปเยอะ ก็วันนี้เราจะต้อง มาช่วยกันใหม่ซึ่งมัน ยากกว่าเดิม ตอนสมัยต้มยำกุ้งเนี่ย เหมือนเสมือนบ้านน่ะ โดนลมพัดหลังคาปลิวหลุดหายไป ซ่อมง่าย ไม่ยาก แต่วันนี้ มันกัดกร่อนเข้าไปถึงฐานรากของบ้านทั้งหลัง ซ่อมใหม่มันยาก ยากมากๆแต่ต้องซ่อม ไม่ซ่อมเดี๋ยวบ้านมันก็ทรุดลงมา เพราะฉะนั้นการซ่อมเที่ยวนี้ ต้องใช้กำลังกายกำลังใจ แล้วก็ ต้องทีมเวิร์กดี ผมยอมรับว่า วันนี้ คนมันคบยากขึ้น ปากอย่างใจอย่าง พูดกันตรงๆนึกว่าจบ อย่างพวกเป็นพวก ลิดมีดสั้นลิกิมหวงพกมีดสั้นตลอด เหนื่อยอยู่ แต่ว่าไม่เคยย่อท้อ ถึงแม้ว่า ผมจะโดนโน่นโดนนี่บ้างก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็พวก ตั้งหลักด่าผมขาประจำมันก็มีอยู่ ผมก็เฉยๆ ผิดกฎหมายก็เป็นฟ้อง ผิดกฎหมายเป็นฟ้อง ไม่เก็บไว้ทำพ่อหรอก วันนี้มัน คือ ผมเป็นคนใจดี ผมเป็นคนใจดี แต่ว่าวันนี้เนี่ย มันสังคมไทยชอบใช้คำว่าหลบที่แข็งแทงที่อ่อน เพราะฉะนั้นเราอ่อนไม่ได้มันแทงทั้งวัน วันนั้นมีอะไร มันต้อง tit for tat หรือว่าเกลือจิ้มเกลือก็ต้องเอาบ้างนะ ก็ขอให้พี่น้องได้เข้าใจว่า ผมคือคนเดิม แต่อาจจะ เกเรกว่าเดิม แต่นิ่งกว่าเดิม เพราะแก่แล้ว แต่เกเรกว่าเดิมเพราะไม่มีตำแหน่งอะไร ไม่มีตำแหน่งอะไรเพราะฉะนั้นไม่ต้องระวังมารยาทมากนัก คุณชัดชอบใจอยากให้เกเร เป็นหมูมานาน วันนี้เป็นหมูหนังเหนียวหน่อยแล้วกัน ก็อบอุ่นฮะมาอยู่ท่ามกลางคนเสื้อแดง แล้วก็มีความสุขมากหลายคนก็ ล่วงโรยลงไปตามเวลาที่ห่างกันไป ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย รักษาสุขภาพ สำคัญที่สุดวันนี้ อายุมากๆเนี่ย สุขภาพถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด สำคัญคือต้องระวังเรื่องของอาหาร อย่าไปตามใจตัวเองมาก ต้องออกกำลังบ้างเพื่อให้เลือดลมมันเดิน แล้วก็พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเอง อย่าให้มันปื๊ดป๊าด โกรธเร็วดีใจเร็ว ตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยเอากลางๆอารมณ์อาหารแล้วก็ออกกำลัง จะทำให้พวกเราแข็งแรง ผมเองก็ กรกฎาคมนี้ก็76แต่ผมคิดว่าผม24คือ อายุผมมีสองส่วน อายุจริงกับอายุที่จะไปครบ100อันนี้อีก24 ปีครบ100 บางทีเราอยากหนุ่มแล้วก็เอา24มาใช้ บางทีเราก็ต้องทำตัวเป็นคนแก่ก็เอาอายุจริงมาใช้ คือใจสำคัญที่สุดครับ สำคัญที่ใจ ถ้าใจเราเข้มแข็ง ใจเรามุ่งมั่น มันชนะได้แทบจะทุกอย่างนะครับ แต่ว่าร่างกายต้องแข็งแรงนะ ผมขอเป็นห่วงพวกเราทุกคนในด้านร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นมีอะไรที่ช่วยเหลือกันได้ มีอะไรที่ต้องดูแลกันก็ให้บอกนะครับ ช่วงนี้ก็พอจะมีเครือข่ายที่จะช่วยกันสนับสนุนกันได้นะครับ ก็ขอได้ตอบแทนบุญคุณคนที่รักผมบ้างนะครับ ครับ เดี๋ยวผมต้องไปต้องกลับเร็วขอโทษที่ไม่ได้อยู่นานเพราะว่าบังเอิญว่านายกอิงเพิ่งลงเครื่องบิน ต้องไปประชุมงานกันไปประชุมกันก่อนนะครับ ก็เลยเดี๋ยวไปประชุมกันที่บ้าน เสร็จเรียบร้อยคืนนี้ต้องพานาโอมิแคมเบลนางแบบระดับโลกมาพาไปกินข้าว เพื่อจะคุยกันถึงเรื่องการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็ขอเดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวผมลงไปขออนุญาตกลับก่อนนะครับ ก็ไว้โอกาสหลังเห็นว่าเจอกันปีละกี่หน
ครับเดี๋ยวท่านขออนุญาตท่านรับดอกกุหลาบจากสมาชิกของท่านแป๊บหนึ่ง
โอเค
นะครับ
ครับ
เชิญเลยครับท่านนายกจะมาดอกกุหลาบ
เดี๋ยว
นะครับรับที่ด้านหน้า
ใช่ไหม
อาจจะไม่ได้ครับนะ
ครับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับ พวกเราเอาดอกกุหลาบมอบให้ท่านนายกนะครับครับ
เชิญครับพี่น้องนะครับมารับดอกกุหลาบนะครับและมามอบให้ท่านนายกทักษิณ
ใครช่วยรับไปข้างล่างนะครับเดี๋ยวท่านลงไปข้างล่างนะครับเดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านลงไปข้างล่างนะครับ
เชิญครับเชิญครับพี่น้องครับ
ไม่ใครไม่ถือดอกกุหลาบเอาไปทางโน้นนะครับเอาไปทางด้านหน้านะครับถือดอกกุหลาบไปข้างหน้าเลยครับ
เชิญครับ
ถือดอกกุหลาบไปข้างหน้าเลย
ช่วยกันดูแลปกป้องให้กำลังใจท่าน และก็ท่านนายกคุณแพทองธารด้วย
แบ่งทางนะครับแบ่งทางท่านจะได้มาได้นะครับเพื่อดอกไม้นะครับ
ขอทาง ขอทางนะครับท่านประธานขอทางท่านครับขอทาง วันนี้เราอยู่ในครอบครัวนะครับ
ยืนรอครับอย่าเข้าไปครับถ่ายรูปยืนรอ
ยืนรอถ่ายรูปนะครับ
ครับ
นี่คือหัวหน้าครอบครัวคนเสื้อแดงแห่งประเทศไทย
แบ่งทางด้วยนะครับแบ่งทางด้วยครับ
ครับขอทางด้วยนะครับหลีกทางด้วยนะวันนี้ท่านจักรภพเพ็ญแข
มาแล้วนายมาแล้วจ้า
ป้อมน้องป้อม
ทะเบียนรถนะคะใครจะไปซื้อหวยก็ตามสบายนะคะ เอาที่ไหนทะเบียนรถ
เดี๋ยวตรงนี้บีบถอยหลังไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวท่านจะได้เดินมาได้ เดี๋ยวท่านเดินมา บีบถอยหลังไปนิดนึง
ไม่ต้องปูได้ยืนเรียงเลยเดี๋ยวมารับรอง
ใครมาใครมา
ถอยหลังมา
ถอยหลังให้นิดนึงถอยหลังนิดนึง ถอยหลังนิดนึงไม่ต้องบีบเข้ามาก็ไม่ต้องบีบเข้ามาถอยหลังผมนิดนึงโค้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 ง โค้งโค้ง
เห็นหรือยังเอ่ยใครมา เห็นหรือยังใครมาคะ
เจ้าบ่าวมาด้วย เดี๋ยวท่านเดินผ่านมาไม่ต้องบีบเข้าไปครับ นะครับไม่ต้องบีบเข้าไป
ก่อนก็เห็นเลย สวัสดีค่ะ
เข้าเลยค่ะ
อ้าว สบายดีนะ
นะคะนาย
นี่ไง ค่ะ
แดงยังมั่นคงนะคะ
จากทีวี 24 มาถ่ายทอดสดงานนี้เลยค่ะ นี่เลย
โอ้
นี่เลยประธานแดงกทม. 50 เขต
คุณทักษิณคะขอก่อนหน่อยได้ไหมคะ
โอ้
ทีวี 24ค่ะนาย ทีวี 24สถานีเพื่อประชาชน
นะคะตอนนี้เราก็ เดี๋ยวเราก็จะไป พี่
พี่น้อง ปรบมือต้อนรับท่านนายกทักษิณชินวัตรครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้องนะครับขอความร่วมมือนะครับนั่งอยู่ที่โต๊ะก่อนนะครับ นะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับพี่น้อง ดัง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  ดังดังพี่น้องเสื้อแดงขอเสียงดังดัง โบกไม้โบกมือครับ
นะครับ
ขอกราบสวัสดีท่านนายกครับ
พี่ สวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับกราบขอบพระคุณครับที่ท่านให้เกียรติแดงกทม50 เขตของเรานะครับเดินทางมานะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับกลุ่มแดงกทม50 เขตของเรานะครับนะฮะครบรอบ 14 ปีแดงกทม50 เขตครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกทักษิณชินวัตรอีกครั้งครับพี่น้องครับและก็ให้เกียรติกับพี่น้องเสื้อแดงนะครับ
ถือว่าเป็นเกียรติของแดงกทม50
เป็น
เขตอย่างสูง
ใช่ครับเป็นเกียรติของแดงกทม50 เขตจริงๆนะฮะ นะครับ
ที่ทุกท่านทุกคนรอเฝ้ารอคอยในวันนี้นะครับวันนี้ก็มาถึงแล้ว
ครับผม
นะครับ ทีนี้เอา ประธานตรงรัฐขอเชิญนะขอเชิญประธานตรงรัฐขึ้นมาเปิดกล่าวต้อนรับท่านหน่อย
เดินออกทางโน้นเดี๋ยวท่านใหม่จะได้เข้ามานะครับ
ครับ พี่น้องครับเดี๋ยวยืนรอนะครับเดี๋ยวดอกกุหลาบไปแล้วก็เพราะว่าท่านมีภารกิจต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายืนรออยู่นะครับจะไม่ได้
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวให้ท่านรับดอกกุหลาบแล้วก็เดี๋ยวก็เดินนะครับเดินครับแหวกทางหน่อยครับเดี๋ยวท่าน
ครับ
นะครับยืนรอที่โต๊ะครับเดี๋ยวดอกกุหลาบเดินตามไปครับ
เข้าอีกฝั่งหนึ่งเดินออกอีกฝั่งหนึ่งเลยฮะเข้าฝั่งนี้เดินออกโน่นเลยนะครับ
ครับครับที่เราคุยกันไว้ครับ
เดินออกเลยครับนะครับมอบดอกกุหลาบให้ท่านแล้วเดินออกอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ
ครับครับ มอบดอกกุหลาบแล้วเดินออกเลยนะครับเดินออกเลยนะครับ ครับครับเดี๋ยวทุกคนเตรียมดอกกุหลาบนะครับเตรียมดอกกุหลาบนะครับ
ครับมอบดอกกุหลาบให้ท่านแล้วนะครับเดินออกเลยครับเพราะว่าพี่น้องท่านต่อไปจะได้มอบให้ท่านนายกทักษิณนะครับ เนื่องจากท่านมีภารกิจต่อนะฮะท่านอยู่กับเราเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวท่านต้องมีภารกิจต่อนะครับแต่ถึงยังไงนะครับ ในนามกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับในนามแดงกทม50 เขตก็ต้องกราบขอบคุณท่านนายกทักษิณจากใจจริงนะครับที่ท่านได้เล็งเห็นนะครับขอบคุณจากใจจริงครับ
อย่าเบียดเข้าไปนะครับอย่าเบียดครับค่อยๆยื่นดอกกุหลาบให้ท่านนะครับ หลีกทางด้วยครับหลีกทางครับหลีกทางด้วย
ท่ามกลางญาติพี่น้อง ท่ามกลางครอบครัว ท่ามกลางพี่น้องที่รวมตัว
แบ่งทางให้ท่านยื่นนะครับ ทุกคนเรียนยื่นหมดครับทุกคนได้ยื่นหมด
พวกเราให้คำมั่นสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างพรรคเพื่อไทย
ครับอย่าออกกันเข้าไปนะครับค่อยๆยื่นนะครับค่อยๆยื่นครับ
พวกเราจะอยู่เคียงข้าง ท่านผู้นำทางจิตวิญญาณคุณทักษิณชินวัตรตลอดไป นี่คือรัฐบุรุษ ท่านหันไปรอยยิ้มคนสถาปนา
ครับแบ่งทางด้วยครับแบ่งทางด้วยนะครับเดี๋ยวได้ยื่นดอกไม้นะครับ
และพวกเราคนไทยก็ถือว่าท่านเป็นรัฐบุรุษของพวกเรา พวกเราคือ ญาติไม่มีคนแปลกหน้าครับวันนี้ ท่านอยู่ท่ามกลางญาติมิตรอยู่ท่ามกลางญาติพี่น้อง หน้าที่พวกเราให้กำลังใจ ท่านมาสู่ครอบครัวคนเสื้อแดงแห่งนโยบายช้างแห่งเก้าอี้แห่งกำลังใจแห่งความหวัง
สู้กันมาเนี่ย14 ปี นะครับเราไม่ได้ต่อสู้เพื่อ
ไอ้เรื่องที่บาดหมางใจนะครับผิดใจกันตอนนี้ก็ต้องเลิกทุกกลุ่มของเรานะครับในแดงกทมไม่ใช่มีเฉพาะแดงกทม50 เขตกลุ่มเดียวแต่เรามีแดงกทม50 เขตอีกหลายกลุ่มเพราะฉะนั้นการทำงานเป้าหมายเดียวกันนะครับแต่วิธีการนะครับอาจจะต่างกันไม่เป็นไรแต่เป้าหมายเดียวกันก็คือว่าเมื่อรัฐบาลที่พวกเราอยากจะให้เป็นรัฐบาลที่พา
นะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านรองเอกดิน
โอ้ดีใจมากๆครับ
นะครับตื้นตันใจไหมครับ
ตื้นตันครับ
นะฮะผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่เจอหน้าค่าตาท่านตัวเป็นๆนะครับวันนี้ท่านได้
ใช่